ไป
ไปยกทำการแสดง
บอกน้ำน้
โอ้พอถ่ายนี่มันหนักเลย เดี๋ยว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 ดึงมาออกมันดึงมาออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอ้ป่านนี้คำเจ้าของหอดขึ้นพุ่นละ
ำพ่อก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันคำแห้งหน่อย
อีกก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
พ่อก่อนให้มันไหลลง
ยกอีกหอยตัว
ยายยกเปล่าเลยยาย
ไปแม่ไปไปย้ายไปแม่ใครดีไปไป
ไปเลย ไปเลยยาย
ดินหอดบ่ลง
ไปดอก
ยกมาได้
ฮะ
ไป
ดึงว่ามาเนาะว่าหำหนักเนาะพอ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  ถึงพอถ่ายมาอีก ขึ้นขึ้น พอถ่ายหนักกว่าสัน เอาเดี๋ยวซ้ำเก้าละ <laughs> เดี๋ยวซ้ำเก้าละ หนักเนาะ
ลงลง
มันลงมันมันลงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยไหลกัน ขึ้นอีกว่าไรวะ
หัวทำแล้ว
ฮะ ลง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 
ใส่ลง
ไปป้าเข้ามา อยากดีดเข้ามาป้า
ยายอยู่หันหกร้อยนึงตัวนั้น
เอามาเข้ามาเอาซื้อนี่เด้อซื้อมันซื้อนี่ซื้อผ้าไทยมันอยู่นี่ พอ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 ถอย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 
ดีดาก็เตี๋ย
ถอยเออพอพอ เออดีด ยกไหมบอกเขายก เออยกเลย
อยู่เลย
อยู่เลยบ่ บ่เตียงอยู่เลยนะเบื้องส่ง
มันดีดาแค่รถขาด
โอ้ยันมันขาด เบื้องขั้นสีอยู่กับขั้นสีให้อยู่แน่ <laughs> ไปฮะเดี๋ยวไปไป เออขาดเครื่องแล้วรถไถ บ่เตียงบ่เตียงพ่อพ่อ บ่เตียงเราเบื้องรถไถก็เบื้อง
ไหนเนาะ
บ่ซ้ำหอดหัวมันจังแม่น <laughs> ว่า ดีรถ เอาเขาไล่เก้าแม่ป่า พอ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  เขาย่านไหนนี่ เขาย่านน็อตมันขาด เขาย่านน็อตมันขาดก็บ่กล้าดีดแม่น ยันน็อตมันขาด
กระโดดจวดหมดแล้ว
แม่แม่เอาไปต้มแม่แม่เพิ่นเลาะนั่นแล้วนี่ ขูดค้นแล้วล่ะขูดเก็ดแล้วล่ะ
อัน บ่ได้เอาสเก็ตมานำติ
บ่หลี
มีเหล็กบ่
บ่หลีเล็กก็อยู่ลูกพุ่นเนาะ
อืม มีแต่สลิงล้วนๆบ่
ตัวนี้คือพี่ตนัดค่ะ
อืม รุ่นนี้บ่ต้องห่วน ไปนะเบิ่งดูเราสิก่อใส่ละว่าที่ว่าก่อกระบะมันแม่นอยู่ติ ฮะ ก่อใส่มันเดี๋ยวนี้ นี่ ยังบ่ไปใส่เลยพี่น้องสองชั่วโมงแล้ว รถสิบล้อติดกันสิล่ะมันบ่คือหกล้อเด้
เจ้าของกับใบเอาเหรอ
ก่อใส่ก่อเทิงเลยติ ใส่หูกระจกนะ เว้ย
เข้ากลางระวังเออ
เห็นป่ะ ใส่หูกระจกก็ออก
ขึ้นแล้วว่ะ
ใส่หูกระจกกระจกก็ออกแล้วรถเลย ใส่สูงได้คือบ่ใส่ต่ำๆนี่เนี่ย
โอ้เท่านั้น
เฮ้ยย่านนั้น
ยังค่อย
ย่านฟ้าย่านฟ้าขางมันเปิดเตี่ย
เออหัวก้อนล็อกมันพอดี
นั่นละรายการบัดนี้
ครับไอ้ไปละ ครับไอ้ลงรถได้ผลก็
คือสั่นเดี๋ยวจะว่าไปตัดตุดักกันติ คือสั่นแท้ เฮ้ยเอาสลิงหน่อยไปทบบ่ได้ติ คือสั่นแท้ นี่กอถึงบ่ได้พี่น้อง มามาเบิ่งกันเพิ่นสิดึงแบบใด ดึงแบบใดดึงแบบใด เอ้ยอันนี้กระดาษยัดจะบ่ได้ดันฮึ มามาแล้ว แล้วกระดาษจะบ่ได้ดันได้ดินี่ เฮ้ยเราเสียดันดากซอย สามพลังแล้วว่ะ พอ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  ไปพอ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  เป็นของสูงเลยหุ่นกอขังกระบะเลย เตรียมตัวป๋าเตรียมตัว ไปนี่เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างประตูรุดเด้อ ประตูประตู โอ้ ไอ้บาดนี่ไปไล่ใด ไปดู ไป เออขึ้นนี่อ่ะเออเฮ็ดง่ายแต่ว่า ดึงลงน้ำเลย <laughs> เฮ็ดง่ายแต่ว่าโอ้คือดีอ่ะ บ่บ่ บ่หาแต่ดึงแล้วหันจ้องบ่เดียวลอดทางนี้เขินขึ้นแล้วว่าหัน โอ้ จำไว้เลยเอาสูตรนี้ได้อเฮาหาน่ะ บ่ต้องบ่ต้องดันต่ำดันสูงๆเลย
บ่บ่ต้องหาท่อน้ำก่อน
เพราะน้ำบ่อยู่ซื่อนี่หว่า
อยู่พี่อยู่นี่ล่ะ
เอ้
บ่ต้องเอาไว้ที่บ่ต้องให้ลงเดี๋ยวต้องคนต้องเตาสองกองนี่
มันก็อยู่มันอยู่นี่ละมันท่อน้ำก็ได้
กองนี่เอาไว้ก่อน
อืม
นี่ยังก็ยืนนี่มื้อเช้าก็แตกก็นี่ล่ะนี่น้ำมันขึ้นอยู่นี่ล่ะ
อ่ะมาดูกัน คันไหนจะเข้าถึงไม่ถึง พอดีละจอดอันให้รถแมคโครมันเศร้าเมื่อยสิดอกบ่ได้ค่าดอก <laughs> รถเขาบ่ได้ค่าเขาจอดแมคโครเศร้าเมื่อยซื่อ
แม่บินเนี่ยท่านได้บินเลย
เออสิให้อยู่
เดี๋ยวเด็กเบียร์ค่าเบียร์แล้วให้มันเนี่ย
ย่านเย็ดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า เอาเอาอย่างไม่เลยมาเดี๋ยว
เอาค้อนไปน้ำเด้อใบพ่อน้ำ
เอาไปใส่สลิงวันนี้ โคตรๆนะ อ่ะเริ่มทำการแสดง ประจำการไผมันแล้ว เอาบองไม้เด้อหนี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  มอไซค์เด้อทางนั้นมอไซค์เด้อ เร็วเลย เอาเลยยาวเลย อายาวไป ไป ไปดูพี่ไป อีก ยกเลยลูกพี่ เดี๋ยวประมาณจักหกล้อหนึ่งแหละอยู่ทั้งนี้ ไปไปไป เออ อ่ะว่าเบิ่งสามหกกันมาคันนี้ ถึงไหมลูกพี่เจ้า มาเลยเด้อ เลยลูกพี่เลย ลุกเลยลูกพี่ ดินแน่นดีดินแน่นดีเลย หายแวบ ผมแปลงข้าวไปเลยเลยพี่น้องไปลูกพี่ไป ยังโชคชัยนะ โอ้ มึงจะจื้อ ตอนนั้นบ้านเลย อู้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเลย เลยเลย กดดันเลื่อนเลื่อนบ้าน ลุยไป เสียเวลาเป็นสองชั่วโมงพี่น้องว่าเมื่อกี้นี่ หาคอนหาสลิงดึงฝาท้ายหลุด ครบวงจรเลย ครบครบครันทุกอย่าง เอา เขาป้องเก้าคนละ สามหกเมื่อกี้นี่สบายเลย แล้วเบื้องเราเจ็ดหากำลังแล้วว่ะ ลึกก็ไปไป ข้าวกำลังงามเลยพี่น้องผมไปเลยเสียไรดอกเสีย ประมาณงานกลัว ขอใช้ปะ เขาดีป่ะ เขาดีเขาบ้องคุณ เขานี่เลย อ่ะพลังเพิ่มพลังร้อยเจ็ดหากำลัง เอาเลยลูกพี่ อย่ามายามา เอาเลยพี่ยามาเลย เอาเลยพี่ยาไป โอ้ ยกเลยลูกพี่ นี่ยังได้ดันเมื่อไหร่ โอเค เอาไปลูกพี่ไป โอ้มันบ่แม่นดอกร้อยเจ็ดห้านี่ นะ อันแม่นอยู่ติลูกพี่ นะ อันแม่นอยู่บ่เจ้าร้อยเจ็ดห้าของเจ้า อันแม่นอยู่บ่ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้านะป้า
บ่แม่นดอก อ่ายังมาหาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ สองสี่เบิ่ง สองสี่นะพี่น้อง ร้อยเจ็ดห้าแต่คันสี่แกว่า ล็อกกี้ตัวแรงในตำนานนะ แกมีลูกมีเต้าด้วยมันก็ต้องสองสี่แล้วนะ ไป ครบพอดีสี่คัน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะคลิปนี้สวัสดีครับ